เรียกได้ว่าเป็นภรรยาสายเปย์ค่ะสำหรับกานต์ วิภากร แม้ว่าก่อนหน้านี้ค่ะจะมีกระแสดราม่าต่อเนื่อง ล่าสุดก็ประเด็นทวงเงินลูกหนี้ค่ะ ร้อนไปทั้งโซเชียล ซึ่งกานต์ วิภากรเองค่ะ ขอพักเรื่องเครียดๆค่ะ หันมาเอาใจสามีซุปตาร์ร็อกเกอร์ชื่อดังอย่างเสก โลโซ ด้วยการถอยรถหรู BMW Series 7 ราคา 6 ล้านกว่าบาทกันเลยทีเดียว โดยโพสต์ภาพคู่สามีค่ะ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ซื้อ BMW แจกครอบครัวครบทุกคนละ i8 1 คัน ซีรีส์ 3 2 คัน X3 1 คัน จะซื้อซีรีส์ 7 โฉมใหม่ล่าสุดให้สามีบ้างจะเป็นไรไป จะได้หายซึมเศร้า และอีกอย่างพวกชั่วๆที่โกงเงินไปเกือบ100 ล้านแล้ว เครียดมาพอละ ยังไงต้องได้คืน จัดซีรีส์ 7 ให้สามีเพื่อความเบิกบานของครอบครัว 6 ล้านกว่าชิวๆไปค่ะ